สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายถึงเรื่องทำไมต้องแจ้งความภายใน 3 เดือน กรณีที่คุณเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำที่ตามประมวลกฎหมายอาญากำหนดไว้ เช่น คุณโดนโพสต์หมิ่นประมาทนะฮะ โพสต์ประจาน หรือโดนขโมยของ โดนทำร้ายร่างกาย หรือซื้อของแล้วคนขายไม่ส่งของ หรือว่าถูกทำลายข้าวของ หรือว่ามีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านของคุณเป็นต้นนะครับ แบบนี้คุณที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยสามารถที่จะแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนได้ แต่การจะแจ้งความร้องทุกข์นั้นนะฮะมันจะแยกออกเป็น2ประเภท นั่นก็คือคดีอาญาความผิดต่อแผ่นดิน และคดีอาญาความผิดต่อส่วนตัวนะครับ ทั้งสองแบบนี้มีความแตกต่างกันในหลายๆอย่าง แต่วันนี้ผมจะมาพูดในส่วนของคดีอาญานะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องอายุความก่อน คดีความผิดต่อแผ่นดินนั้นจะไม่ถูกจำกัด ในเรื่องที่ต้องแจ้งความภายใน3เดือนนะครับ มันจะไม่มีอายุความ3เดือนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ จะแจ้งความเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ตามอายุความของคดีอาญา ซึ่งต้องดูนะครับอัตราโทษของแต่ละคดีด้วยนะครับว่าคดีแต่ละประเภทเนี่ยจะมีอายุความอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งในส่วนนี้จะถูกกำหนดอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 95 นะครับ อันนี้คือความผิดอาญาต่อแผ่นดินนะครับ ซึ่งมาตรา 95 เนี่ยผมจะมาอ่านให้ฟัง มาตรา 95 นะครับ บัญญัติว่าในคดีอาญาถ้ามิได้ฟ้องหรือได้ตัวผู้กระทำความผิดมายังศาลภายในกำหนดดังต่อไปนี้ นับแต่วันกระทำความผิดเป็นอันขาดอายุความนะครับ อนุที่1เนี่ยเขาจะกำหนดว่า อายุความ 20 ปีสำหรับความผิดต้องระวังโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุก 20 ปีนะครับ อนุที่2เนี่ยคือ 15 ปีสำหรับความผิดต้องระวังโทษจำคุกกว่า 7 ปี แต่ยังไม่ถึง 20 ปี อนุที่3เนี่ย 10 ปีสำหรับความผิดต้องระวังโทษจำคุกเกินกว่า 1 ปีถึง 7 ปีนะครับ แล้วก็อายุความอันสุดท้ายเนี่ยก็คืออายุความรองสุดท้ายนะฮะก็คือ 5 ปีสำหรับความผิดต้องระวังโทษจำคุกเกินกว่า 1 เดือนจนถึง 1 ปีนะครับ และอายุความอันสุดท้ายก็คือ 1 ปีนะฮะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 เดือนลงมา หรือต้องระวังโทษอย่างอื่นนะครับ ฟังแล้วหลายๆคนก็อาจจะงงๆนะครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง เช่น คดีทำร้ายร่างกายนะครับ อันนี้เป็นความผิดอาญาต่อแผ่นดินนะครับอัตราโทษในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 295 เนี่ยคือจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับพอเรามาดูอัตราโทษเนี่ยซึ่งโทษเนี่ยจำคุกไม่เกิน 2 ปีนะครับ อายุความก็จะอยู่ในส่วนของอนุที่ 2 ของมาตรา 95 นะครับก็คือ อายุความ 10 ปีนั่นเองนะครับ ที่คุณจะต้องแจ้งความภายใน 10 ปีหรือว่า ต้องจับตัวผู้กระทำความผิดมาให้ได้ภายใน 10 ปีนะครับ ถึงจะอยู่ในอายุความ แต่หาก เกิดเหตุขึ้นนะครับผมแนะนำให้รีบไปแจ้งความโดยด่วนนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีผลในเรื่องของพยานหลักฐาน และข้อเท็จจริงในคดีนะครับที่อาจจะทำให้เสียเปรียบได้ จึงควรที่จะไปรีบไปแจ้งความโดยด่วนนะครับนับแต่เกิดเหตุ อีกสักตัวอย่างนะครับเช่นคดีลักทรัพย์ มาตรา 334 นะครับในประมวลกฎหมายอาญา ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี และปรับไม่เกิน 60,000 บาท อัตราโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีเนี่ยมันจะอยู่ในอนุที่ 2 ของมาตรา 95 เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจะมีอายุความ 10 ปี แต่หากอีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติว่าเป็นคดีฆ่าผู้อื่นนะครับ ฆ่าผู้อื่นเนี่ย ซึ่งอัตราโทษเนี่ยมันจะมีอัตราโทษจำคุกตลอดชีวิต หรือโทษประหารนะครับหรือ โทษจำคุกตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปนะครับมันก็จะไปอยู่ในอนุที่ 1 ของมาตรา 95 นะครับนั่นก็คือ อายุความ 20 ปี ต้องแจ้งความก่อนหรือว่าต้องจับตัวผู้กระทำความผิดมาให้ได้ภายใน 20 ปี ครับผม ในลำดับต่อไปนะฮะก็คือความผิดอาญาต่อส่วนตัว ตามหัวข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ ในความผิดอาญาต่อส่วนตัวเนี่ย จะต้องแจ้งความภายใน 3 เดือน และเป็นคดีที่ยอมความกันได้นะครับสำหรับ คดีความผิดอาญาต่อส่วนตัว ซึ่ง มันจะมีอะไรบ้างนะครับผมจะพูดหลักๆแค่ที่เห็นกันบ่อยๆนะครับเช่นคดีหมิ่นประมาท คดียักยอกทรัพย์ คดีทำให้เสียทรัพย์นะครับคดีฉ้อโกง คดีบุกรุกคดีกักขังหน่วงเหนี่ยว คดีโกงเจ้าหนี้ อันเนี้ย เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ายังมีอีกหลายๆคดีเลยที่ว่าเป็นคดีที่สามารถยอมความกันได้นะครับซึ่ง ซึ่งถ้าพูดหมดเนี่ยมันอาจจะกินเวลาจนเกินไปนะครับ ซึ่งถ้าเป็นความผิดอาญาต่อส่วนตัวเนี่ยคุณต้องแจ้งความนะครับหรือฟ้องภายใน3เดือน พอคุณแจ้งความหรือฟ้องภายใน3เดือนแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นไปตาม มาตรา 95 นะครับ ซึ่งอายุความในส่วนนี้นะครับจะไม่ใช่ส่วนในการที่จะต้องฟ้องหรือแจ้งความภายใน3เดือนแล้วนะฮะ แต่จะเป็นอายุความในการจับตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมาย หากผู้กระทำความผิดเนี่ยหลบหนีไปเลยนะครับ10ปี แล้วถ้าความผิดนั้นๆเช่น คดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ย มันมีอายุความ10ปีนะครับถ้าพ้นกำหนด อายุความในการจับตัวมาดำเนินคดีแล้วเนี่ย คดีก็จะขาดอายุความเป็นต้นนะครับก็สรุปแบบง่ายๆนะครับสำหรับคดีหมิ่นประมาท คดียักยอกทรัพย์คดีทำให้เสียทรัพย์คดีฉ้อโกงคดีบุกรุกคดีกักขังหน่วงเหนี่ยว คดีโกงเจ้าหนี้นะครับก็รวบรวมหลักฐานและก็ไปแจ้งความภายใน3เดือนนะครับไม่เช่นนั้นคดีจะขาดอายุความและคุณจะไม่สามารถ แจ้งความหรือฟ้องได้อีกนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับหาก ท่านใดนะครับยังมีความสงสัยอยู่ หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะ ทักเข้ามานะครับในเพจทนาย นิธิพลนะครับใน Facebook ได้นะครับ หรือลิงก์ตามที่อยู่ในรายละเอียดคลิปด้านล่างนี้นะฮะ หรือใครต้องการให้สำนักงานของเรานะครับดูแลหรือดำเนินการใดๆก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับกฎหมายสามารถสอบถามหรือนัดปรึกษาได้นะครับ สำหรับคลิปพอดแคสต์ในวันนี้นะครับก็ มีประมาณเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับใน คลิปพอดแคสต์หน้า สวัสดีครับ